วันนี้เราจะไปวิเคราะห์ตัวละครและความสวยของนาร์ซิสซา มัลฟอย ใครชอบเหมือนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ นาร์ซิสซา มัลฟอยเป็นแม่ของเดรโก มัลฟอย ซึ่งเธอค่ะมีนามสกุลเดิมนั่นก็คือแบล็ก ซึ่งนั่นก็คือเป็นญาติของซีเรียส แบล็กแล้วก็เบลลาทริกซ์ เรสแตงนั่นเองค่ะ นิสัยที่แท้จริงของเธอไม่ได้เลวร้ายเลยค่ะ เธอรักครอบครัวแล้วก็เป็นห่วงเดรโก มัลฟอยมากๆ คอยอยู่ข้างหลังแล้วก็สนับสนุนเขาอยู่ตลอดเวลา ในความเป็นจริงแล้วค่ะ เธอไม่ได้เป็นปริปักษ์กับแฮร์รี่พอตเตอร์เลย แต่ว่าเธอทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัวค่ะ นักแสดงที่รับบทนี้นั่นก็คือเฮเลนแมคคอรี ซึ่งในขณะนั้นค่ะ เธออายุ สี่สิบ ปี และในหนังสือเล่ม หก นาร์ซิสซา มัลฟอยก็มีอายุที่ตรงกับเฮเลนแมคคอรีพอดีค่ะ เธออายุ สี่สิบ แล้วแต่ก็ยังสวยมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สวยและก็รวยแบบนาร์ซิสซา มัลฟอยจะไม่ยอมแก่แน่นอนค่ะ
มันจะต้องมีเซรั่มที่ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำ ริ้วรอยและยกกระชับสำหรับสาวๆ
เฟิร์นมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Infinite Cyber White
เฟิร์นใช้แล้วคือชอบมาก เนื้อเซรั่มบางเบา ซึมง่ายมาก มี Nano Brightening Complex ช่วยปรับผิวให้ bright ขึ้น ปรับพวกเม็ดสีต่างๆ และยกกระชับด้วย ใช้แล้วฉ่ำน้ำ glass skin ที่ตามหา
ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยนะ